ขับรถเข้ามาในซอยวัดใหญ่ ก็จะเป็นซอยชุมชนนะ เที่ยวชมสะพานแขวนแนะนำนะ ขับรถเข้ามาในซอยวัดใหญ่นะ วัดใหญ่แม่กลองนะ พามาเดินดูบรรยากาศของ แลนด์มาร์คใหม่ เมืองแม่กลองนะ ซึ่งเป็นสะพานแขวนแล้วก็มีกองใหญ่ๆนะ อยู่ด้านบน เรามาจอดรถที่วัดใหญ่ วัดใหญ่แม่กลองนะ ที่จอดรถกว้างขวางเยอะแยะเลยนะนะ เรามาในวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่ห้าเดือนตุลาคมปีหกแปดนะ ดูบรรยากาศของริมน้ำแม่กลองนะ น้ำเยอะนะฮะ โอ้โห คนเยอะ <laughs> มีของขายด้วยนะ
ไปดูรอข้างล่างนะพี่นะ
มารีวิวให้ดูนะฮะ บรรยากาศของสะพานแขวนแม่กลองนะ ซึ่งจุดนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะ ของจังหวัดสมุทรสงครามนะ เขาจะเป็นสะพานแขวนแล้วก็มีกลองนะ ใครที่ เดินเก่งนะ ขึ้นไปบนกองใหญ่ๆได้เลยนะ บรรยากาศดีมากนะ ที่นี่เขามีเวลาเปิดปิดนะ ถ้าเป็นวันธรรมดานะ จะเปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เวลาปิด จะปิดประมาณหกโมงเย็นนะ บรรยากาศริมน้ำแม่กลองนะ ขึ้นมาทาง วัดใหญ่ตรงนี้จะสะดวกฮะ จริงแล้วก็ขึ้นได้สองทางนะ ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้นะ แต่ฝั่งที่เรามาเรา ตั้ง จี พี เอส มานะ แต่แต่ จี พี เอส ก็พาไปผิดทางเหมือนกันนะ ก็วัดใหญ่จะอยู่ใต้ๆสะพานกลับรถนะ
นู่นไปใส่
แต่เราก็เป็นคนที่กลัว ความสูงนะ <laughs> เราจะไม่พาไปเดินไปสุดสะพานแขวนนะ ฝั่งตรงข้าม ก็เป็นอีกฝั่งที่
จะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เดินขึ้นมาได้นะ ให้ดูวิวก่อนนะ จะมีร้านค้าขายริมน้ำนะ เราพาเดินขึ้นไปบนกองก่อนละกันนะ ใครที่ กล้าเดินก็เดินข้ามฝั่งไปตรงนู้นได้นะ ตรงนู้นก็มีทางขึ้นนะ พาเดินขึ้นมาจุดชมวิวที่เป็นกลองนะ สูงเหมือนกันนะ <laughs> ขาสั่นแล้วอะ เนี่ย วิว ไปอีก โอ้โห สูงมาก เอาเป็นว่า เราไม่กล้าขึ้นนะ มันสูงเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะลง <laughs> ให้ ขึ้นมาให้ดูวิวได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ เนี่ยมองลงไปด้านด้านล่างนะ แค่นี้ก็กลัวแล้ว <laughs> สั่นนะ สำหรับคนที่ไม่กลัวความสูงนะ แนะนำ มาเลยนะ แต่เราจะขอถ่ายให้ดูวิวแค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวเราขอเดินลงดีกว่านะ โอ้พามาเดินชมวิวสะพานแขวนก่อนละกันนะ เนี่ย กองใหญ่ๆ เมื่อกี้เราขึ้นไปได้แค่ยังไม่ถึงตัวกองเลยนะ ยังไม่ถึงฐานด้วยซ้ำนะ บนสะพานแขวนจะมีห่วงยางให้ไว้นะ เนี่ย เราเดินมาได้นิดเดียวก็สั่นๆแล้วนะ เราจะไม่ไปให้มันสุดนะ จะขอถึงแค่ตรงนี้นะ เคมารีวิวให้ดูนะ สำหรับบรรยากาศของสะพานแขวนแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองแม่กลองนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ